นี่ครับติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ 3 แผง มีปั๊ม ไขโคง นาแล้ง มาดูน้ำนะครับ ออกแรงหรือเปล่า ต่อท่อขึ้นไปโน่นครับประมาณ50 เมตร รถมะนาวรถจะอม ต้นบาง เอาไว้รถ นี่ท่อหนึ่งนะครับท่อน้ำ โซล่าเซลล์ 3 แผง นี่ปลายทางท่อนิ้วครึ่งนะครับ ท่อนิ้วครึ่ง ระยะประมาณ 40 ถึง 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวน้ำออก